ธุรกิจอันนี้ก็คือการกวนกระยาสารทแบบโบราณ ชื่อว่ากระยาสารทแม่สังเวียนนะคะ ผู้ที่เริ่มดำเนินการก็คือคุณแม่สังเวียนมะกล่ำทอง แล้วก็มีพี่สาวคือคุณพี่สำอางมะกล่ำทองเนี่ยเป็นผู้ช่วยทำคู่กันมาตลอด คุณพี่สำอางมะกล่ำทองก็เป็นคนพัฒนาสูตรมาตลอดเวลา เพราะว่าพี่เขาเป็นคนที่ละเอียดทำงานละเอียดละออมากนะคะมีความประณีตมากก็พัฒนาสูตรจนกระทั่งได้สูตรในปัจจุบัน ซึ่งเป็นที่พอใจของลูกค้าเป็นส่วนใหญ่นะคะ อันนี้คือที่มาว่าแม่กับพี่สาวเขาดำเนินการมาก่อน แต่เราเนี่ยมาเป็นคนช่วย เพราะว่าเป็นน้องนะมาอาศัยอยู่กับพี่สาวก็มาช่วยดำเนินการต่อกันค่ะ กว่าจะได้กระยาสารทออกมาเนี่ยมันทำพิถีพิถันมากเพราะเราทำแบบโบราณ การทำของเราเนี่ยเราจะต้องเริ่มจากการคั่วงาจากงาดำนะโขลกงาดำให้เป็นงาขาวแล้วถึงจะมาคั่ว เราไม่ได้ทำจากงาขาวตามท้องตลาด เพราะว่าคุณภาพของงาและก็ความอร่อยมันต่างกัน อันนี้ก็เป็นธุรกิจส่วนตัว เราก็สามารถที่จะช่วยชุมชนได้ในบางส่วนก็คือพวกน้องๆหรือว่าผู้สูงอายุบางคนนะคะที่ไปไหนก็ไม่อยากไปแล้ว อยากอยู่กับบ้าน ก็ยังพอมีรายได้เขาก็ชื่นใจอะเนาะที่มีรายได้ที่ไม่ต้องขอลูกทั้งหมดนะในส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่เราได้ช่วยเหลือเกื้อกูลคนใกล้ชิดด้วยกัน หรือชุมชนแต่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ จุดเด่นของกระยาสารทเราก็คือเราทำแบบโบราณก็คือเราเริ่มจากการโขลกงาเอง เราใช้งาดำซึ่งเราไม่ใช้งาขาวตามท้องตลาด งาขาวจะไม่หอม เราใช้งาดำเพราะว่าพอไปทานที่ไหนเนี่ยลองนั่งรถไปเนี่ยพอหยิบออกมาทานเนี่ยคนข้างๆจะรู้สึกหอมทันทีเลยว่าโอ้ขนมอะไรหอมจังนี่คือจุดเด่นของเราแล้วเราเน้นความสะอาดซึ่งเก็บไว้ได้นานนะคะ แล้วก็ไม่ใส่ผงกันบูดไม่ใส่อะไรทั้งสิ้น เป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาตินะคะน้ำตาลก็เน้นน้ำตาลที่ธรรมชาติ วัตถุดิบเนี่ยจะเน้นเรื่องคุณภาพมากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าพี่เจ้าของกิจการเนี่ยพี่สำอางเนี่ยคุณสำอางมะกล่ำทองเนี่ยเป็นคนเน้นเรื่องคุณภาพมากที่สุด ว่าคุณสำอางเขาจะคอยตรวจดูเสมอว่าขนมเป็นยังไงนะคะ ของที่จะมาผสมกันเป็นยังไงคั่วเป็นยังไงเหลืองพอไหม เหลืองและได้ระดับหรือยังเข้มไปหรือเปล่าขาวไปหรือเปล่าเนี่ยพี่เขาจะเน้นมาก แล้วก็เน้นเรื่องความสะอาดของเครื่องที่เอามารวมกัน พอเครื่องมารวมกันสะอาดแล้วเนี่ยกระยาสารทของเรามันก็จะมีคุณภาพด้วย การที่กระยาสารทของเราเป็นขนมที่เป็นจุดเด่นของอำเภอเนาะ แล้วก็แทบจะว่าเป็นจุดเด่นของจังหวัดก็ได้ โดยจุดเด่นของเราเนี่ยมันอยู่ที่คุณภาพของเรา อยู่ที่คุณภาพของเราเนี่ยมันโฆษณาตัวเอง แล้วเราไม่ได้โฆษณาอะไรเลย นอกจากลูกค้าเขาบอกกัน ลูกค้าเป็นผู้โฆษณาให้เราจะบอกต่อๆกัน และพอเขาซื้อไปฝากกันผู้รับก็จะโทรกลับมาว่าโอ้ได้รับขนมของบ้านคุณอร่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนั้นคือสิ่งที่เป็นจุดเด่นที่ สินค้าโฆษณาตัวเอง คนขายไม่ได้ไปโฆษณาที่ไหนเลยนะคะ สินค้าโฆษณาตัวเขาเองค่ะ คุณภาพของสินค้าโฆษณาตัวเขาเอง แล้วก็คนเขาก็จะซื้อไปฝากกันตลอดเวลา เราขายเฉพาะในประเทศ นะคะแต่ ก็มีลูกค้าในหิ้วไปต่างประเทศเยอะมาก หรือบางทีทูตต่างประเทศก็ให้เลขาสั่งไปทานบ้างอะไรบ้างก็มีลูกค้าต่างประเทศก็มาบ่อยนะคะ ทานแล้วติดใจก็มาขอดู ว่าทำยังไงก็ชอบใจมากเนี่ยนะคะ แล้วก็ติดใจในรสชาติในความอร่อย เพราะฉะนั้นสิ่งที่รางวัลที่เราได้คือคำชมของลูกค้า ซึ่งมันชื่นใจกว่าอย่างอื่นอยู่แล้ว ชื่นใจกว่ารางวัลอื่นอยู่แล้วค่ะ